กราฟนะครับในเช้าวันที่ สี่ มกราเนาะในส่วนของกราฟวันนี้เนาะ Day นะครับ Day มีอาการ ทิ้งไส้นะครับทิ้งไส้กลับขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่า ฉะนั้น Day เขาจะมีแรงส่งของไส้ของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมาอยู่ประมาณนี้ นะครับก็ประมาณ ห้าหนึ่ง นะครับอยู่ประมาณ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับอยู่ประมาณโซนนี้เนาะทีนี้เรามาดูก่อนว่าเอ้ยกราฟขึ้นไป ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ แล้วเขาจะทำยังไงต่อนะครับเนื่องจาก การขึ้นแบบนี้นะครับอ่าแท่ง Day เมื่อวานลงค่อนข้างหนักนะครับอ่ามีแรงค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ขึ้นไปประมาณ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เสร็จนะครับก็จะมีการพักตัว อ่าพักตัวเสร็จก็จะลงมานะครับลงมาลงมาได้โซนไหนนะครับอ่า ลงมาได้ลึกเลยนะครับอ่ากราฟลักษณะแบบนี้นะครับลงมาได้ลึกเลยนะครับเพราะว่า ลักษณะของเขานะครับอ่าทุกการทำยอดตรงนี้อ่าเดี๋ยวย่อกราฟให้ดูนะครับอ่า ทุกการทำยอดตรงนี้นะครับทุกการทำยอดตรงนี้นะ เนี่ยทุกการทำยอดนะครับตอนนี้เขากำลังทำ สาม divergence นะครับสาม divergence ตรงนี้สอง แล้วก็สามนะครับสาม divergence ตรงนี้สังเกตว่าระยะย่อของเขานะครับจะใกล้เคียงกันก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยย่อได้ค่อนข้างลึกนะ ย่อได้ค่อนข้างลึกนะครับพี่สมิงมองว่าย่อได้ประมาณ สองพัน ถึง หนึ่งเก้าแปดหก เลยนะครับอ่าฉะนั้น พอเขาทำครบสามไดนะครับอ่าอันเนี้ยเขาก็จะลงมา อันนี้คือหนึ่งไดนะครับอ่าอันนี้ ปากกานิดหนึ่งอันนี้ คือหนึ่งได อันนี้คือสองไดนะครับอ่าเขารอทำสามไดนะครับอันนี้หนึ่ง สองแล้วก็สาม นะครับทำสามไดเสร็จนะครับแล้วก็จะลงยาวๆเลย นะครับอันนี้ก็คือการกลับตัวนะครับ pattern การกลับตัวใน time frame day เนาะ ฉะนั้นนะครับฉะนั้นกรอบตรงนี้นะครับกรอบตรงนี้ พี่สมิงมองว่านะครับเขาจะลงเท่าระยะกรอบประมาณนี้นะครับอ่าเนี่ย สามกรอบเนี้ยเขาจะลงระยะใกล้เคียงกันนะครับฉะนั้น อ่าขึ้นนะครับอ่าสังเกตว่าเขาพักตัวประมาณสองแท่งใน ทุก cycle ของเขานะครับเขาจะมีการพักตัวสองแท่งนะครับอ่า ลงมาพักตัวสองพักตัวสองแล้วก็ลงต่อแล้วค่อยกลับเป็นขาขึ้นฉะนั้นลงมานะครับก็จะมีการพักตัวประมาณสองแท่งแล้วก็ลงต่อแล้วค่อยกลับเป็นขาขึ้น นะครับอันนี้ก็คือแนวโน้มกราฟที่อ่า พี่สมิงคาดการณ์นะครับเพราะว่ามันมีอดีตของมันอยู่นะครับฉะนั้นเราต้อง แกะจากอดีตของมันนะครับแกะจากอดีตของมันว่ามันจะลงได้เท่าไหร่นะครับอ่าแต่ ด้วยลักษณะการทำโครงสร้างแบบนี้นะครับแบบเนี้ยพี่สมิงมองว่า ลงค่อนข้างลึกนะครับลงค่อนข้างลึกเพราะว่าเป็นการลงใน time frame day เนาะฉะนั้นแผนเทรดในวันนี้นะครับแผนเทรดในวันนี้นะ พี่สมิงมองว่าช่วงเช้าให้ buy ขึ้นไปก่อนนะครับขึ้น buy ขึ้นไปนะครับ buy ขึ้นไป buy ขึ้นไปเท่ากับระยะประมาณ ห้าหนึ่ง นะครับ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เนี่ยโซนเนี้ยได้นะครับ แล้วค่อยตบ sell ลงมานะครับ แต่ อย่าลืมว่าถ้ามันเขียวสองแท่งนะครับ มันจะไปเก็บระยะ imbalance ตรงนี้ได้ประมาณ ห้าห้า นะครับ ห้าห้า นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องรอดูว่าเอ้ย เราจะ ให้เขา ขึ้นไป ต้องรอดูนะครับว่าจบ day จบแบบไหนนะครับ ว่าเขาจะสามารถขึ้นไปเก็บ imbalance ตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเก็บ imbalance ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะลงต่อ แต่ถ้าเขาเสียโครงสร้างราคาไปตรงนี้เลยนะครับ ไป หกสี่ เลย นะครับ อันนี้ก็จะกลับเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แต่พี่สมิงมองว่า ยังไงเขาก็ลงต่อ เพราะว่ามันเข้า loop cycle ที่มันเป็นขาลงนะครับ อ่า เข้า loop cycle ที่เป็นขาลงในสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ มันก็จะเป็น cycle ขาลง ทั้งสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าเนาะ อ่า แล้วค่อยกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับ กลับมาเป็นขาขึ้นช่วงวันที่ สิบ ห้า นะครับ สิบสองถึงสิบห้า โซนนี้ นะครับ อ่า ก็จะเป็นกลับมาเป็นโซนขาขึ้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ อ่า กราฟมองขึ้น ขึ้นไปช่วงเช้าก่อนนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ค่อยลงมานะครับ ค่อยลงมานะครับ ลงมาก็เก็บแถวๆประมาณนะครับ เดี๋ยวดูระยะบล็อกให้นะครับ ถ้าลงมาโซนนี้นะครับ ลงมาโซนนี้ก็ อ่า พี่สมิงมองว่ามันยังวิ่งไม่ครบระยะของเขานะ ยังวิ่งไม่ครบระยะนะครับ ยังวิ่งไม่ครบระยะ ก็สามารถลงต่อได้อีกนะครับ ลงต่อได้อีกก็ประมาณ แถวๆหนึ่งเก้าเลยนะครับ แถวๆหนึ่งเก้าเนาะ อ่า พี่สมิงมองไว้ โซนนั้นนะครับ อ่า กราฟก็จะลงมาแถวๆประมาณโซนหนึ่งเก้านะครับ อ่า กราฟจะลงมาประมาณโซนหนึ่งเก้านะครับ อ่า สามารถลงได้โซนนั้นเลยเนาะ ก็ใครที่เทรดอยู่นะครับ เทรดอยู่ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณาดูสำหรับแผนพี่สมิงนะครับ พี่สมิงจะรอตบ sell แถว ห้าหนึ่งห้าห้า นะครับ แล้วก็ ที พี ประมาณ หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้า นะครับ ที พี มาโซนนี้นะครับ ขึ้น สอง วันนะครับ แล้วก็ลงมาแล้วก็ไปเก็บสะสม buy ใหม่นะครับ เก็บสะสม buy ใหม่ใน cycle ใหม่นะครับ ประมาณสัปดาห์ อ่า ช่วงปลายสัปดาห์หน้านะครับ ก็ประมาณ หนึ่งเก้าแปดห้า ถึง อ่า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ อ่า เก็บประมาณโซนนี้นะครับ เก็บลึกๆเลยนะครับ แต่ถ้าเขาลงมาไม่ถึงนะครับ ก็ได้ช่วง สองพัน กลับขึ้นไปใหม่เนาะ ก็ ที พี ก็จะอยู่ประมาณยอดเดิมเหมือนที่พี่สมิงเคยบอกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนของพี่สมิงเนาะ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ